บุญนั้น ไม่สามารถให้กันได้ พระพุทธเจ้า ท่านสอนให้ทำ ทำเอา ไม่ได้สอนให้หาของ ทำเอาแล้ว จึงเป็นของผู้ทำ แล้วสอนให้ทำแต่ความดี ความไม่ดีอย่าไปทำ ทำแล้วเป็นของตน พระพุทธเจ้า ประสบเจอมาแล้ว พระพุทธเจ้า ระลึกชาติได้ ระลึกยาวหาประมาณไม่ได้ ไม่สิ้นสุด แต่ละชาติแต่ละชาติ เกิดแล้วตาย เกิดแล้วตาย สรุปว่า ทำกรรมอะไรไว้ จะต้องรับผลของการกระทำทั้งนั้น ระลึกชาติได้แล้ว ก็รู้ มีการกระทำอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง แล้วผลของการกระทำนั้น ให้ผลเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ให้ผลเป็นอย่างนั้น รู้ทะลุปุโปร่งแจ้งประจักษ์ เหมือนกับตาดูดีๆนี่ แล้วก็ถูกความเป็นจริง เรียกว่า คนที่ไม่ยอมรับ ปฏิเสธว่าบุญมีจริง บาปมีจริงนี่ โง่กว่านั้นไม่มี คิดแล้ว ก็น่าสงสาร อันนั้นมันก็กรรมของสัตว์ พระพุทธเจ้าก็โปรดไม่ได้ คำสอนของพระพุทธเจ้า เดี๋ยวนี้ยังอยู่แทนองค์พระพุทธเจ้า คำสอนพระพุทธเจ้า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ใครไม่เชื่อ ก็พระพุทธเจ้าโปรดไม่ได้นั่นเอง ก็ว่าเข้าถึงศาสนา ก็เข้าถึงหลักกรรม เข้าถึงศาสนา ก็เข้าถึงคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ทำบุญเป็นบุญ ทำบาปเป็นบาป เชื่อชัด เชื่อสนิท เชื่อยังไม่มีความลังเลสงสัยเคลือบแคลง นี่เข้าถึงพระศาสนา เข้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงว่าการเข้าถึงพระศาสนานี่ เข้าถึงในด้านจิตใจ ไม่ใช่เข้าถึงนอนศาลาวัด นอนศาลาวัด เข้าถึง ก็มี ถ้าจิตใจเข้าถึงจริงๆนอนศาลาวัดไม่เข้าถึงก็มี ไม่ยอมรับว่า ทำบุญเป็นบุญจริง ทำบาปเป็นบาปจริง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ที่ว่าไม่ยอมรับเป็นยังไง ยังมีการกระทำที่ไม่ดีอยู่ ถ้าหากว่าเชื่ออย่างสนิทใจแล้ว ทำแล้วเป็นของตน จะไปทำได้ยังไง ทำแล้วตนจะต้องไม่ดี ทำแล้วความไม่ดี จะเป็นของตน จะไปทำได้ยังไง ไม่มีใครสักคนปรารถนาความไม่ดี ถ้าหากเข้าถึงพระศาสนาแล้ว เฉพาะการนอนในวัด ตุ๊กแกมันก็นอนในวัดได้ คิดดูแล้ว สัตว์แต่ละอย่าง สัตว์โลกเหมือนกัน คนเคยเป็นสัตว์ สัตว์เคยเป็นคน คนเป็นสัตว์ สัตว์เป็นคน เป็นไปได้ เพราะมันชั่วขณะเดียวเท่านั้น ขณะแวบเดียวเท่านั้น มันไม่ได้ยาวอะไร มันไม่ได้เข้าท้องยากอะไร ถือกำเนิดแม่เป็นอย่างไร มันก็รูปร่างของแม่เป็นชนิดใด มันก็เป็นไปตามแม่น้ำ แม่มันสารพัดรูปแบบ มีปีกก็มี มีหางก็มี สัตว์ทุกอย่างมีแม่น้ำทั้งนั้น จิตวิญญาณนี่ สามารถที่จะไปถือกำเนิดในรูปร่างของแม่ ตามกรรมแต่ละจังหวะ กรรมแต่ละขณะ กรรมแต่ละขณะ ขณะที่จะมาให้ผล มันก็เป็นไปตามนั้น พระพุทธเจ้าท่านจึงสอนว่า กรรมชั่วอย่าทำซะเลยดีกว่า อย่าทำซะเลยดีที่สุด ทำแล้วมันเป็นจริงๆ เป็นความชั่วขึ้นมาจริงๆ เป็นของชั่วขึ้นมาจริงๆ อย่างที่เราไม่ปรารถนา มันก็เป็น เพราะเราทำเอาไว้ มาคิดดู มันก็ไม่ผิดอะไรกับเครื่องบันทึกเสียง จะบันทึกอะไรไว้ เสียงมันเก็บไว้หมด เครื่องบันทึกนั้น เสียงนกร้อง เสียงไก่ขัน หรือว่าเสียงคนพูด หรือว่าเสียงเคาะไม้ เสียงเครื่องยนต์กลไก มันบันทึกไว้หมด นี่ เรื่องของกรรม คือการกระทำก็เหมือนกัน มันบันทึกใส่จิตใส่ใจไว้หมด ใจเป็นสถานที่รวม รวมกุศล รวมอกุศล รวมผลของการกระทำทั้งหมด ทำอะไรไว้ การกระทำนั้นมารวมที่ใจ ใจรวมบุญไว้มากๆ ใจมีความสุข บุญนำความสุขมาให้ ใจรวมบุญเอาไว้มากๆ ใจมีความสุข ใจรวมบาปไว้มาก หาความสุขไม่ได้ แล้วก็กินเหล้าเมา ก็มีความสุข กินเหล้าเมา มันจะมีความสุขอะไร แต่มีความสุขสำหรับคนที่มีกรรมชั่วทำไว้มาก มันหากบันดาลให้ทำอย่างนั้น มีความสุข จะสัตว์รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง สมมุติตั้งชื่อตั้งเสียงว่าเป็นอะไร มีลมหายใจล่ะ ชีวิตยังอยู่ ไม่มีลมหายใจ ชีวิตไม่มี ชีวิตก็คือลมหายใจ เราเดี๋ยวนี้ยังมีลมหายใจอยู่ ชีวิตยังมีอยู่ การกระทำใดๆ ที่เป็นประโยชน์ การกระทำใดที่เป็นบุญเป็นกุศล ให้ทำให้ยิ่ง ทุกลมหายใจเข้าและออกนี่ หายใจเข้าก็มีสติ หายใจออกก็มีสติ บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธ ทุกลมหายใจเข้าและออกนี่ เป็นบุญเป็นกุศล เป็นความดีทุกลมหายใจเข้าออกทีเดียว มีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออก บริกรรมพุทโธพุทโธทุกลมหายใจเข้าออก บุญเกิดขึ้นทุกขณะหายใจ เข้าและออก มีสติระลึกถึงพุทโธ มีสติอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก เป็นบุญเป็นกุศล ทุกลมหายใจเข้าและออก การทำบุญทำกุศล ไม่ได้ทำยาก นั่งอยู่เฉยๆก็เป็นบุญ นั่งอยู่เฉยๆคือยังไง ไม่ได้ทำการทำงานอะไร แต่ใจไม่ได้อยู่เฉยๆ ใจมีสติระลึกถึงพุทโธเป็นอารมณ์อยู่ ใจมีสติ บริกรรมพุทโธให้ยิ่ง ยิ่งได้บุญได้กุศลมาก ใจจะแน่วแน่อยู่กับคำบริกรรมพุทโธ ใจของเราแน่วแน่เป็นบุญยังไง ใจแน่วแน่ในขณะใด ใจเป็นสมาธิในขณะใด เหมือนกับเราวางหาบที่แบกอยู่ในบ่า บ่าวางหาบที่อยู่ในบ่า วางแล้วมันเบา วางแล้วมันไม่หนัก ถ้าหากว่าใจของเราไม่เคยเป็นสมาธิ เราไม่รู้หรอกว่า เรานี่หามหนัก หาบหนัก ด้วยกันทุกคน เราจะรู้ว่าเราเบา รู้เมื่อใจของเราเป็นสมาธิขึ้นมา มันเบา มันสบาย ไอ้ที่มันหนัก มันอย่างที่เคยเป็น มันไม่มี เราจะรู้ว่าเราหนัก เรารู้เมื่อเราวางแล้ว ถ้าหากว่าเราแบกมาตั้งแต่เกิด มันไม่รู้ว่ามันหนักหรอก จะรู้ได้ว่าเราแบกหนัก ก็รู้ได้ขณะที่เราวางแล้ว มันเบา นี่จึงว่า ใจเป็นสมาธิ เป็นบุญ คือเบา บุญคือสบาย บุญคือความสุข เราก็ต้องการความสุข เราก็ต้องการความเบา เราก็ไม่ต้องการแบกหนักอยู่ตลอดกาลด้วยกันดังนั้น อะไรที่จะเป็นไปเพื่อความปลดเปลื้องของหนัก ที่ทับถมอยู่ในบ่าของเรานี่ ให้มันหลุดไป รีบพากันทำเสีย อันนี้เป็นหน้าที่ของเราทุกคน คนอื่นทำให้ไม่ได้ พระพุทธเจ้าก็ทำให้ไม่ได้ ใครก็ทำให้เราไม่ได้ เราจะต้องทำเอาเอง จึงว่าการปฏิบัติธรรม การอบรมจิตใจ จึงมีความจำเป็นที่จะต้องทำด้วยกันทุกคน ถ้าหากว่าใครไม่ทำ จะต้องแบกหนักตลอดกาล ทั้งที่แบกหนักตลอดกาลมา จะต้องแบกหนักตลอดกาลไปด้วย ไม่มีใครมาเปลื้องให้ได้ แม้แต่พระพุทธเจ้า ก็มาดึงออกไม่ได้ ไม่มีใครมาช่วยเราได้